สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ตอนแรงๆครับพี่น้องครับ มาเบิ้งว่าทองเจ็ดเดือนกับอีกหกหมื่นกับบ่าวตึงครับทองกับพอ เค เอฟ สาม ขออภัยครับ เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องครับ ได้เจ็ดเดือนกับอีก หกหมื่นครับพี่น้องครับ ทองอ่างใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับไปหางัวเลี้ยงงัวทองครับงัวเชื่องๆครับตัวนี้ครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบครับพี่น้องครับลูกสองในทองครับ สุดยอดความหนาครับนมซีเต้าครับประกันทกถอนครับประกันทองเลยครับตัวนี้ครับ ราคาเบาๆครับพี่น้องครับสามหมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ ไกลๆสนใจครับโทรมาได้ครับหาบ่าวตึงได้ครับ โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเด้อทองกับพอ เค เอฟ หกแปดครับพี่น้องครับ บ่าวตึงตัวทองให้เรียบร้อยครับ ลำตัวยาวครับ โคนหางใหญ่ครับ เพศดำสนิทครับตัวนี้ครับ อู้ราคาน่าสนใจครับตัวนี้ครับเป็นตะเลี่ยงครับงัวทองครับ หนังหนาอ่างลึกครับแข้งขาดีครับ กีบเรียบขอเท่าปกติครับงามครับงัวตัวนี้ครับ เป็นงัวไทยครับงัวไทยกลางครับ ก็ดีเลี้ยงครับพี่น้องครับซ้ำนี้ครับพอดีเลี้ยงครับ สามหมื่นสี่พันครับเอาเป็นรุ่นลูกรุ่นเต้าครับพี่น้องครับ ไปหางัวเลี้ยงราคาเบาๆครับ จัดไปเลยครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ บ่ถึงผูเพิ่นเงียนไว้ครับ ว่าจับได้บายได้ครับ สามหมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาได้ครับ งัวเชียงเชียงครับ งัวอยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับขอกงัวเบาตึงครับ ทองเจ็ดเดือนกับอีกห้ามือครับพี่น้องครับ รับประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสมพอดีมาตั้งหาครับ หนังหนาครับตัวนี้ครับหนังหนากินยาดีครับ บ่ใหญ่บ่น้อยครับพอดีพอดีครับตัวนี้ครับพอดีเลี้ยงแห้งครับ ว่าลักษณะนี้ออกลูกเลี้ยงก็ขึ้นไว้ครับพี่น้องครับปีละลูกครับ ลูกสองในท้องครับงวดตัวนี้ครับ ท้องกับ เค เอฟ หกแปดครับพี่น้องครับ เจ็ดเดือนกับอีกหามือครับใครสนใจครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวตึงปทุมราชครับพี่น้องครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับ แอดไลน์เข้ามาเด้อครับเด้อ แอดไลน์เข้ามาได้ครับทักไลน์เข้ามาเลยครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์นี่นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ครับพี่น้องครับ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลครับ สนใจโทรมาได้ครับ สามหมื่นสี่พันครับงัวทองเจ็ดเดือนกับอีก หกมือครับพี่น้องครับ หามือถึงหกมือครับ นมงามครับงัวตัวนี้ครับนมงามหนังหนาครับ เล็บงามครับกีบเล็บขอเท่างามครับ ประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบ่าวตึงตรวจทองให้เรียบร้อยครับ โตใหญ่แล้วครับตัวนี้ครับ โตใหญ่แล้วครับลูกเพิ่นครับ โอ้ยครับโค่นหางครับโค่นหางยุกเทเลอร์นะครับ เพศดำสนิทครับโค่นหางใหญ่ๆครับ งัวเลี้ยงง่ายตัวครับลักษณะนี้ครับงัวเป็นงัวเลี้ยงง่ายครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับก็โทรมาหาบ่าวตึงปทุมราชได้ครับ งัวทองสามหมื่นสี่พันครับพี่น้องครับทองครับพอ เค เอฟ หกแปดครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ ลำตัวเงาแห้งครับพี่น้องครับ ลำตัวเงาหนังหนาครับเชื่องเชื่องครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ครับตัวนี้ครับเด็กน้อยเด็กหนุ่มก็เลี้ยงได้ครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วครับพี่น้องครับ ลูกเต้าซื้อฝาก พ่อฝากแม่ฝากลูกฝากหลานได้ครับพี่น้องครับตัวนี้ครับหู้ครับพี่น้องครับหู้แห้งครับหู้แห้งจำได้ใบได้ครับ ประกันทองเลยครับตัวนี้ครับสามหมื่นสี่พันครับ เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ เหลืองัวทองตัวสุดท้ายครับเมื่อนี้ครับบ่าวตึงมีงัวทองตัวเดียวครับมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งกันครับ แอดไลน์แอดไลน์เข้ามาได้ครับพี่น้องครับเบอร์ไลน์เบอร์นี้แล้วครับ ทักไลน์เขามาเล่นกับบ่าวตึงได้ครับพูดคุยกันได้ครับ สามหมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับใครสนใจครับ โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ สวัสดีครับผม